สวัสดีครับทุกคน เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะฮะ ใช่ มันก็เลยผมจะแห้งๆ ไม่ไม่แห้ง ผมจะฟูๆหน่อยนะฮะ ใช่ โอเค ถ้ามันหล่นกูต้องเก็บแน่ๆเลย อืม เออเขาไปดันอย่างนี้ เออ สุดยอด คือเมื่อกี้นะครับผม ผมกำลังอาบน้ำอยู่เปิดเพลงไปด้วยเต้นอย่างมันในห้องน้ำนะฮะ ดีแค่ไหนที่กูไม่ล้มเนี่ยนะฮะ สักพักก็จะมีคนโทรมานะฮะ เฮ้ย ก็ไม่คิดว่าคงเป็นแบบเบอร์โฆษณาเนอะไหมมันเป็นเบอร์โฆษณา มันจะล้นแล้วเนี่ย ตอนแรกก็จะไม่รับแล้วนะ แต่เห็นได้ โอเค ก็รับก็ได้เว้ย แล้วก็ผมมีนิสัยชอบกวนตีนเบอร์โฆษณานะฮะ คือเวลาเข้ามาเนี่ยเขาก็จะถามเป็นเสียง call center ใช่ไหม ทีนี้เราก็ปล่อยให้เขาพูดไป นั่นมันนอกเรื่องอะไรสัตว์เอาเอาเข้าเข้าเรื่องเข้าเรื่อง ก็ก็รับไป แล้วเขาก็บอกว่าเพิ่งโอนตังใส่ทรูมันนี่โอนผิด ทีนี้ก็บอกโอนกลับมาให้ไหมได้ไหม ใช่ ผมก็บอกโอเค ตอนนี้ผมอาบน้ำอยู่เดี๋ยวผมโอนให้ครับ แล้วจากนั้นก็ออกมาแล้วก็โอนจบแค่นั้นแหละ